เรียนเชิญค่ะ แชมเปี้ยนอีสานนะคะต้องบอกเลยว่าตัวนี้มาจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ โอ้โหต้องบอกว่า อ้าววัวมาจากสารคามทำไมคนจูงอยู่อยุธยาล่ะ <laughs> ทีมงานคนหนุ่มไฟแรงนะคะทีม ลูกศิษย์เลยใช่ไหมป๋าโอ้โห วัวมันใหญ่หรือคนมันเล็ก <laughs> ถ้าเป็นทีสนามหัวเราะ งัวมันใหญ่หรือคนมันเล็กมาเต็มต้องบอกว่าจัดเต็มเนี่ยสังเกตไหมตะกี้เราโชว์ลูกเจ้ารักไป2 ตัวแล้ว สีเป็นไงจะเป็นอย่างนี้หมดนะคะคือสีเจ้ารักเนี่ยส่วนใหญ่จะแดงไม่มีกากนะคะเป็นแดงที่แดงเข้มทั้งตัวแล้วต้องบอกว่าเมื่องานสารคามเมื่องานบ้านไผ่ เรามีการซื้อขายนะคะซื้อขายลูกเจ้าแชมเปี้ยนอีสาน มูลค่าหลายแสนบาทที่หนูพูดจริงๆนะแชมเปี้ยนเป็นลูกเจ้ารัก อีกตัว ที่ยืนหยัดได้นะคะด้วยผลงานต้องไปอย่างนี้นะเตียขวัญนะต้องบอกว่ายืนหยัดได้ด้วยผลงานนะคะ ได้ค่ะได้ ค่ะ ตัว ที่หนูจะต้องโชว์คู่กันนะคะขอโชว์คู่กันขวามือนั่นคือแดงมหาลาภนะคะตัวนั้นนะคะต้องบอกว่าเป็นของพรเจริญฟาร์มเป็นทายาทนะคะที่เกิดจากแม่มิตรภาพเนี่ยเห็นไหมหนูบอกแล้วพอมันมีมิตรภาพเข้ามาไขว้แล้วอ่ะให้ดูซุ้มหน้ามัน นะคะแม่พันธุ์ที่มีสายของมิตรภาพเข้ามาไขว้นะคะตัวนี้เกิดระหว่างแชมเปี้ยนอีสานกับมิตรภาพนะคะตัวนี้เสี่ยขวัญขายให้กับพรเจริญฟาร์มไปเสี่ยหมูนะคะราคาต้องใช้คำว่า สมกับความงามนะคะเป็นไงคะผลงาน ดูกระบาลนะอยากให้ดูกระบาลดูทางเขาตัวนี้ด้วยนะคะแดงมหาลาภวัวที่กระบาลและทางเขากดแบบเนี้ย วันข้างหน้าไม่ต้องกลัวค่ะดูนะคะให้ดูแดงมหาลาภจับตาดูตัวนี้ไว้แล้วเราดูลูกเราไปดูพ่อ นี่นะคะวันนี้ขอเสียงตบมือกับแชมเปี้ยนอีสานและแดงมหาลาภค่ะอย่าลืมนะคะน้ำเชื้อนะคะติดต่อเสี่ยขวัญได้เลย ตัวต่อไปค่ะแหมตัวนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลละลีบ้านเรานะตัวที่7นะคะแหมขอเชิญเลยค่ะมาแชลค่ะตัวนี้